สวัสดีครับเพื่อนๆก่อนอื่นก็ต้องขอกราบขอบพระคุณกวนหมื่นตัวยงนะครับแหมไปเจอโพสต์หนึ่งของไอ้ชาวกาว <laughs> โอ้มันพร่ำพรรณนาว่าหอเอนเมืองปิซ่าเนี่ยนะมีที่มาจาก
หมายเหตุคลิปนี้สร้างมาเพื่อความบันเทิงไม่สนับสนุนความรุนแรงและความเกลียดชังในทุกรูปแบบอาจมีภาพเสียงเนื้อหาและภาษาที่ไม่เหมาะสมผู้มีอายุต่ำกว่า
เขมรโอ้ตายแล้ว
สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำ
แต่จากที่สังเกตนะครับก็แค่สถูปโบราณธรรมดาเองนะครับดูแล้วน่าจะมีอายุไม่นานเท่าไหร่หรอก <laughs> ไอ้งามไส้หนักเลยกูคราวนี้อ้าวไม่เป็นไรครับเพื่อนๆเราไม่ต้องสนใจในเนื้อหาและรายละเอียดบังเอิญไอ้แอดมึนเนี่ยแหมไปเห็นคอมเมนต์แล้วมันน่าสนใจนะครับก็เลยอยากเอามาฝากกวนมึนตัวยงเช่นเคยครับเพื่อนๆฟังเพื่อความบันเทิงเท่านั้นเมตตาเขาเราได้บุญใหญ่รบกวนอย่าคอมเมนต์ด่าทอรุนแรงต้องกราบขออภัยอย่างนี้นะครับลบทุกคอมเมนต์นะครับแต่สำหรับสายจิกกัดนะครับไอ้แอดมึนก็จะเอาหูไปนาเอาตาไปไร่นะครับคิดซะว่ามันเป็นสีสันของการเล่นสื่อโซเชียลนะครับ <laughs> โอ้โหน้ำตากูจะร่วงไอ้รอดตาป้อน
ความคิดเห็นที่หนึ่งหอเอียงจากประเทศอิตาลีอาจมีต้นแบบมาจากเขมรเพราะมีรูปร่างคล้ายกัน
<laughs> โอ้ยงามไส้ วางถุงกาวลงก่อนไอ้เหม็นโอ้โหตายแล้วไอ้ปัญญาอ่อน <laughs> โอ้โห รูปแบบมันก็คนละอย่างกันเลยครับโอ้โหแล้วหอเอนเมืองปิซ่าที่อิตาลีเนี่ยอุ้ยเขามีรูปลักษณะที่ใหญ่โตนะครับและที่มันเอียงเนี่ยเพราะมันเกิดเออความผิดพลาดทางด้านวิศวกรรมแต่เนื่องจากว่าเออมันอยู่ได้นะครับเขาปล่อยไว้เออมันไม่ถล่มเขาก็ให้มันอยู่มา <laughs> โอ้โหกลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวนะครับประจำประเทศเขานะครับเพื่อนๆแต่ของไอ้ชาวกาวนี่มันคนละเรื่องกันเลยครับเพื่อนๆแหมมึงเห็นตรงๆคล้ายๆหน่อยแหมมึงก็จะมาอ้างว่าเป็นต้นฉบับไม่ได้นะไอ้เหม็น <laughs> โอ้โหประสาทกูจะเสียไอ้รอดตาป้อน
ความคิดเห็นที่สองสาเหตุที่ของเขมรไม่เอียงเพราะวิศวกรชาวเขมรเก่งกว่าชาวอิตาลี
โอ้โหหนักเลยกูข่าวนี้ โอ้ประสาทกูจะเสียนะครับเนี่ยมึงทานเองบ้ามากเนี่ยมึงก็เลยเพี้ยนไอ้เหม็นมึงเชื่อกูเหรอ <laughs> กูกราบละ <laughs> โอ้ กูก็พยายามพยายามจะทำความเข้าใจกับพวกมึงนะโอ้แต่ดูจากคอมเมนต์แล้วมันเข้าใจไม่ได้จริงๆนะครับอันนี้มันคนละเรื่องกันเลยแหมมึงจะมาอ้างไปเรื่อยไม่ได้นะไอ้เหม็น <laughs> เผลอๆเนี่ย บอกตรงๆสถูปนี่อาจจะเป็นของชาวเสียมชาวสยามโบราณโบราณก็ได้นะครับแหมไอ้ชาวกาวบังเอิญฟุกฝรั่งเศสเอาดินแดนมาให้ปกครองแล้วนั่นแหละแหมมึงก็จะมามั่วมาละลานเขาไปทั่วโลกไม่ได้นะไอ้เหม็น <laughs> โอ้ยงามไส้ประสาทกูจะเสียนะครับไอ้รอดตาป้อน
ความคิดเห็นที่สามทั่วโลกพยายามเลียนแบบกัมพูชาแต่พวกเขาทำได้ไม่ดี
เท่าชาวกัมพูชา <laughs> โอ้ยงามไส้เลอะเทอะไร้สาระไอ้ปัญญาอ่อนโอ้โหวางถุงกาวให้ไวเลยไอ้เหม็นมึงดมกาวบูดเป็นเปียกเน่าเกินขนาดมึงเชื่อกู
พวกมึงถึงได้ตาลายเนี่ยโอ้โหมองสิ่งหนึ่งนะครับไปเหมือนอีกสิ่งหนึ่งได้ยังไงวะ <laughs> โอ้โหมึงเอาเวลา ไปทำมาหากินไปแบกปูนแบกอิฐแบบที่พวกมึงถนัดกูว่าน่าจะเกิดประโยชน์กว่าเพราะอะไรล่ะครับเพื่อนอ้าวเวลาเงินมันเหลือเนี่ยมันจะได้เอาไปซื้อกาวที่ไม่หมดอายุมาโดมนะครับหรือส่งลูกส่งหลานไปเรียนนะครับไม่ได้เรียนอะไรนะครับเรียนเน้นดูวันหมดอายุของกาวเป็นพิเศษเพราะอะไรนะครับไอ้พวกนี้ดูไม่เป็น <laughs>
โอ้ยงามไส้พอดูไม่เป็นไปดมกาวบูดแหมตายแล้วคราวนี้อาการประสาทประเสริฐก็หลอนก็เพื่อนๆตาลายเพี้ยนไปหมดเลยนี่ไม่รู้ว่าหิวข้าวหรือเปล่าเพราะไอ้พวกนี้ปกติทานเอ่งบ้าหน้าร้อนมากครับเพื่อนๆและยิ่งช่วงนี้แหมเข้าฤดูหนาวนะครับอากาศค่อนข้างเย็นนะครับไม่มีเอ่งบ้าให้เหม็นทานนะครับแล้วเกิดอะไรขึ้นครับก็หายเอ่งบ้านะครับ <laughs> โอ้โหข่าวนี้ ไอเชื้อบ้าที่อยู่ในร่างกายเนี่ยแหมมันก็ค่อนข้างจะมีอาการปั่นป่วนหน่อยเพราะว่าไม่ได้เติมเข้าไปก็เพื่อนๆน้ำตากูจะร่วงนะครับไอ้รอดตาโปนเอาแม่งอย่างนี้แหละไอ้เหม็นน่ะเล่นไม่ยากแล้ว <laughs> ไอ้งามไส้
ความคิดเห็นที่สี่รัฐบาลกัมพูชาควรอ้างสิทธิ์ขอร่วมวัฒนธรรมกับประเทศอิตาลี
วัฒนธรรมอะไรก่อนไอ้ปัญญาอ่อนโอ้โหตายแล้ว โอ้โห การขาดเอ๋งบ้าเนี่ยนะครับแหมมันมีอาการที่รุนแรงขนาดนี้เลยเหรอวะ <laughs> มึงเพี้ยนไปกันใหญ่แล้วไอ้เหม็น
พวกมึงนี่เป็นกันเยอะเป็นกันเอามากนะไอ้เหม็น
ไอ้งามไส้ กูละสงสารสงสาร เอฟ ซี ของกูเหลือเกินทำไม เอฟ ซี ดีๆของไอ้แอดมึนเหล่ากวนหมื่นตัวยงต้องมาฟังคอมเมนต์บ้าๆบอๆรั่วๆอะไรแบบนี้วะเนี่ย โอ้นี่ มึงคอมเมนต์เสร็จแล้วมีเวลาเหลือไปแบกปูนไปขนผักมึงเชื่อกูไอ้เหม็น <laughs> อย่าเอาเวลาไปดมกาวหรือว่าไปหาเองบ้ามากนะแหมตายแล้วเพราะอะไรล่ะครับเพื่อนๆเอ้าถึงเวลาทำงานไอ้พวกนี้ชอบอู้นะครับแหมแอบไปนั่งในส้วมอย่านึกว่ากูไม่รู้นะเนี่ยนายจ้างเขาฝากบอกมา
ว่าพอว่างไม่ได้พวกมึงนี่มีปัญหาอะไรกับการดมกลิ่นขี้
ไอ้งามไส้น้ำตากูจะไหลนะครับไอ้รอดตาป้อน
ความคิดเห็นที่ห้าชาวเขมรจงภูมิใจที่มีส่วนร่วมในวัฒนธรรมจาก
ทั่วทุกมุมโลก โอ้หนักเลยกูข่าวนี้
กูจะหลุดก็ อี พี นี้แหละไอ้เหม็น
โอ้ยงามไส้
เคมหอเอ็นปีซ่าเนี่ยแหมกูว่ามึงรั่วแล้วโอ้โหนี่มึงละลานเขาไปทั่วโลกไม่ได้เนี่ย มึงช่วยเลิกดมกาวกูขอร้องเถอะควรจะตั้งเป็นวาระแห่งชาตินะครับใครก็ได้ที่มีอำนาจในประเทศไอ้เหม็นเนี่ยจะเป็นในหุ่นซวยก็ได้หรือหุ่นมนวยหัวเขตก็ได้ มึงช่วย ส่งทีมงานลงไปตรวจสอบหน่อยว่าโอ้โหชาวบ้านเจ้าช่องเยาวชนของพวกมึงเนี่ยสรุปวันๆเนี่ยมันทำอะไรกันบ้างนะครับเออถ้ามันนั่งดมกาวบูดแป้งเปียกเน่าเนี่ยก็แนะนำมันนะครับว่าเฮ้ยอย่าไปดมนะครับจะดมก็ให้ดูวันหมดอายุนะ <laughs> ถ้าไม่งั้นโอ้โหตายแล้ว มึงละลานเขาไปทั่วโลกเลยโอ้โหเนี่ยเดี๋ยวชาวบ้านชาวช่องเขาจะเกลียดเอาแล้วเกิดอะไรขึ้นรู้ไหมครับเพื่อนๆเดี๋ยวทั่วโลกเนี่ยเขางดช่วยเหลืองดบริจาคมึงตายเลยนะไอ้เหม็น <laughs> ไอ้งามไส้ เยาวชนยิ่งไม่มีความรู้อยู่ด้วยนะครับระบบการศึกษาก็ยังรับเงินบริจาคจากนานาอารยประเทศเขาอยู่นะครับแล้วมึงผลิตบุคลากรออกมาคุณภาพบ้าๆบอๆแบบนี้เนี่ยนะ <laughs> โอ้ย ใครเขาจะกล้าให้เงินบริจาคช่วยเหลือเพิ่มเติมนะครับ <laughs> โอ้ยงามไส้ประสาทกูจะเสียนะครับไอ้รอดตาป้อน
ความคิดเห็นที่หกเป็นไปได้หรือไม่ชาวอิตาลีส่วนใหญ่
มีเชื้อสายเขมร <laughs> โอ้โหไอ้ปัญญาอ่อนโอ้โหตายแล้ว หนักเลยกูข่าวนี้นี่มึงกะจะให้กูเออหลุด อี พี นี้ให้ได้เลยใช่ไหมไอ้เหม็น <laughs> ไอ้งามไส้
อ้าวหมดเวลาคอมเมนต์แล้วมึงรีบไปแบกปูนะไอ้เหม็น
โอ้โหประสาทกูจะเสียเดี๋ยวกูไปทำสติแป๊บหนึ่งเดี๋ยวกูจะหลุดแทนพวกมึงนะครับโอ้น้ำตากูจะรั่วนะครับไอ้รอดตาปอน <laughs> โอ้ ไม่ลงไม่ลาแล้วนะกวนมึนตัวยงไปดีกว่า
ไปร้องเพลงดีกว่ากินแล้วไม่เยอะกินวันละสองสองเช้าสองเย็นสองแล้วก็พอได้อิ่มกินวันละสองสองสนุกและสุขใจละจริงๆก็ยังพอได้อิ่มละวันละสองสองสองกูละเกลียดจริงๆเลยไอ้เพลงที่กูแต่ง
โอ้ไม่ไหวแล้วกูไอ้เหม็นรอกูด้วย